สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเรานั่งอยู่ใน BM i7 xDrive 60 First Edition นะครับ ที่เมือง Thai นะครับ แล้วก็ในวิดีโอนี้นะ ผมจะประกาศว่าผมจะจัด fan meetup นะครับ กับ CeramicPro เชียงใหม่นะครับ โอเค เราจะมี meetup นะ วันพุธวันที่ 18 นะครับ เดือนนี้นะครับ มันจะเป็น5โมงถึง1ทุ่มประมาณนั้นนะครับ โอเค ร้านนี้นะร้าน CeramicPro นะครับ ผมก็รู้จักเจ้าของนะ คุณชนนะครับ เขาก็บอกว่ามาเลยมาเลย มาจัด fan meetup ที่ CeramicPro ได้นะครับ มีที่เยอะแล้วนะครับ โอเค เราก็จะ เจอกันที่โน่นนะครับ แล้วก็เขาก็จะสั่งอาหารมีเครื่องดื่มอะไรนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ใครอยากจะมาเจอผม หรือว่าอยากจะมาคุยกับ CeramicPro ก็ได้นะครับเขาคงจะโชว์ของอะไรของเขานะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่คนเขาคงจะมาเจอ Teslabjorn นั่นแหละ ผมว่าหลังๆเนี่ยนะครับ เจอแฟนคลับทั่วไปแล้วนะ ไม่ใช่แต่ที่สถานีชาร์จนะ เจอที่ ห้าง เจอที่ปั๊มน้ำมัน เจอที่ ขนาดเจอแฟนคลับที่ตลาด ที่เชียงดาวนั่นแหละ <laughs> กาดมั่วก็เจอแฟนคลับนะครับแปลว่าช่องนี้ผมคงใหญ่ขึ้นแล้วก็คงจะมีหลายคนที่อยากจะเจอผมนะครับ ผมก็ว่าโอเค ตอนนี้โควิดมันไม่ได้แย่แล้วเราก็ไปเจอกันที่นั่น แล้วก็โอเค เรื่องโควิดผมก็ไม่แน่ใจว่าจะทำยังไงดี จะต้องทุกคนจะต้อง test เลยผมก็โอ้ผมไม่ชอบ test นะ self test นะมันต้องเสียบเข้าไปจมูกแล้วก็ โอ้แสบก็ อย่างอันนั้นยังไม่รู้นะจะทำยังไงดี ทุกคนจะต้องใส่มาสก์หรือว่า ผมก็เบื่อใส่มาสก์นะได้ใส่มาสก์โคตรนานแล้วนะตอนนี้ก็รู้สึกแบบอ๋อเปิดเปิดหน่อยให้มันอย่างนั้นแต่ว่าก็กลัวว่าอ๋อถ้าเรามี fan meetup แล้วก็อยู่ดีๆ หลังจาก fan meetup หลายคนติดโควิดก็ ผมก็ต้องรับผิดชอบใช่ไหมก็ผมก็ผิด ผมก็ไม่รู้นะทำยังไงดีกับนั่นนะก็เอาเราห่างกันก็ได้มั้งมีที่เยอะเราก็พยายามห่างกันไม่ได้อยู่ใกล้กันนั่นนะมันก็น่าจะ work ดีนะครับ แต่ว่าโอเคแล้วเนี่ยโอเคเดี๋ยวผมจะเขียน description นะ เข้าไปใน description ว่าอันนี้อยู่ที่ไหนนะครับ Ceramic Pro หรือว่าคุณก็ search กันนะ Ceramic Pro เชียงใหม่ก็น่าจะขึ้นมานะครับที่ร้านนั้นนะมีที่ร้านนั้นก็มีข้างหลังนั้นนะมีที่จอดรถหลายคันแล้วนะและใครที่ต้องการชาร์จก็จะ มีที่ชาร์จที่PT Station Alexa ที่เป็น fast charger หรือว่าปตทใกล้ๆ หรือว่ามี AC 7.4 กิโลวัตต์ที่ร้าน Ceramic Pro คิดว่าเป็น 1 หรือว่า 2 อันนะครับ ก็ได้นะครับ ถ้าใครเดินทางไกลอ่ะก็ไปเจอกันที่นั่นนะ แล้วก็โอเค บางคนก็อยากจะรู้ว่าแล้วผมจะจัด meetup ที่กรุงเทพไหมอันนั้นค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะ แต่ว่าผมก็ต้องขับไปกรุงเทพบ่อยนะครับ เพราะว่าจะทุกครั้งตอน ยืมรถ เช่น Volvo เนี่ยผมก็ยืมที่กรุงเทพนะครับ อันนี้BM นี่ได้ยืมที่เชียงใหม่นี่ก็ดีนะครับ แต่ว่าทุกครั้งอ่ะ ก็อีกสัก10ไม่ใช่อีกสักหนึ่งอาทิตย์นะครับ ผมก็ต้องเอา Volvo นี่ขับไปกรุงเทพ แล้วก็จะรับอีกคันหนึ่งนะครับ แล้วทุกครั้งตอนขับไปกรุงเทพ ถ้าผม plan ดีๆหน่อย สมมุติว่าไป ต้องออกจากนี่เช้าหน่อยแล้วก็ไปถึงกรุงเทพสัก 6โมงเย็น1ทุ่ม2ทุ่มเราก็อาจจะไปเจอกันที่ fast charger ก็ได้มั้งอันนั้นมันอาจจะไม่ได้แบบดีเหมือนที่เชียงใหม่นะแต่ว่าอย่างน้อยเราก็ไปเจอกันที่ปั๊มน้ำมันก็ได้แล้วก็ผมก็ต้องชาร์จนั่นอย่างน้อยสัก1ชั่วโมงเพราะปกติผมต้อง น่าจะชาร์จแบตเตอรี่เต็มๆหน่อยหลายที่หรือว่าถ้าเป็น EVme เขาจะ request ว่าเราจะต้องให้แบตเตอรี่มันมากกว่า 50% ตอนเราเอารถไปคืนนั่นนะประมาณนั้นนะเราก็เจอกันที่นั่นก็ได้อาจจะเป็นสักชั่วโมง2ชั่วโมงก็ได้นะถ้าคุณอยากจะ เจอผมที่กรุงเทพนะครับแต่ว่าถ้าเป็น เมืองอื่นนี่ก็ ไม่แน่จะอาจจะไม่คงจะเป็นแต่กรุงเทพกับเชียงใหม่ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ค่อยว่ากันทีหนึ่งปีหน้าหรือว่าคราวหน้าตอนผมมาที่นี่นะครับ โอเคนั้น Fan Club Meeting <laughs> โอเคผมลืมจะต้องบอกอย่างนะว่าผมต้อง request นะว่า ใครที่อยากจะมานะครับขอคอมเมนต์นะครับว่า คุณจะมาไหมครับแล้วก็กี่คนนะ ที่มีแต่ที่เชียงใหม่นะครับเพราะว่า เจ้าของ Ceramic Pro เขาต้องรู้ว่ามันจะมากี่คนประมาณกี่คนนะครับเขาจะได้เตรียมอาหารเตรียมน้ำอะไรได้นะครับประมาณนั้นอ่ะแล้วก็อาจจะต้องเตรียมที่จอดรถนะครับก็โอเคถ้าคุณบอกได้ว่าจะมีกี่คน แล้วก็รถกี่คันมาประมาณนั้นอ่ะเราจะได้เตรียมตัวนะครับ โอเคนั่นคงจะเป็นแค่นี้นะครับขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะแล้วก็เราก็ไปกันใหม่ สวัสดีครับ